มีใครบ้างที่ต้องการเตารีดที่ใช้งานทน ใช้งานหนักๆ ได้สบาย ใช้งานรีดผ้าได้ดีแบบไม่ต้องเจอปัญหากันบ่อยนัก ทางร้าน iRoncube ขอบอกในวิดีโอนี้ ถ้าอยากได้เตารีดที่แรงดันไอน้ำออกไม่ตก ไม่ต้องหยุดพักเครื่องเพื่อเติมน้ำ ต้องลองใช้งานเตารีดไอน้ำแบบหม้อต้มอุตสาหกรรม รุ่น TH8 และรุ่น TH9 เพราะเตารีด 2 รุ่นนี้จะมีระบบดูดน้ำเข้าหม้อต้มแบบอัตโนมัติ จะเป็นสิ่งที่ง่ายมากสำหรับคนที่อยากรีดผ้าได้ต่อเนื่องกัน ถ้าใครใช้งานเตารีดแบบหม้อต้มรุ่น TH8 แค่เติมน้ำที่ด้านหลังของตัวเครื่องแบบนี้ แล้วถ้าใครใช้งานเตารีดแบบหม้อต้มรุ่น TH9 ทางร้านแถมถังน้ำไปให้ด้วย ก็แค่เอาสายเสียบเข้าไปในตัวถังก็พอ จากนั้นจะมีระบบดูดน้ำเข้าหม้อต้มอัตโนมัติเอง ไปดูการใช้งานกันได้เลย ถ้าหากเข้าใจในระบบการทำงานทั้ง 2 รุ่นนี้ ก็สามารถใช้งานกันได้สบาย ใครสนใจสินค้า สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ร้าน iRoncube